กลับมาแล้ว
กลับมาสู่รายการคุณพระช่วยนะครับและช่วงนี้นะครับจำอวดหน้าม่าน
ครับ รออยู่นะฮะ
ตอนนี้ก็กำลังเป็นข่าว
โอ้ทางหน้าหนังสือพิมพ์
เกี่ยวกับเรื่อง
รถราคาแพง
รถหรูประกอบนอก
นะฮะพูดถึงรถสิ่งที่สำคัญที่มากับรถก็คือป้ายทะเบียน บางคนนี่ต้องไปจองนะเอาเลขสวยๆ
คนไทยเชื่อเรื่องโชคลางของขลังตัวเลขที่เป็นมงคลกับตัวเอง
ตัวเลข เลขนี้ดีเลขวันเกิด
หมวดภาษา
หมดภาษาอยู่ข้างหน้าด้วย
ใช่ อย่าว่าจะหมวดนะฮะ
ครับ สีก็สำคัญ
สีสำคัญมากนะขนาดรถสีเขียวก็เขียนติดท้ายรถว่า
รถ
คันนี้สีขาว
อ๋อ
รถสีขาวก็ติดว่ารถคันนี้สีเขียว
เลอแปลก
รถผมสีขาว
เขียนว่า
รถคันนี้สีลังกา
อ้าววันนี้รวบรวมมาในฉ่อยนะเรื่องราวของรถทะเบียนนะฮะความหมายต่างๆพร้อม
ครับผม ไปฟังรายละเอียดจากสามน้านะครับจำอวดหน้าม่าน
วันนี้จะว่า กันด้วยเรื่องทะเบียนรถสวยคนชอบใช้ เดี๋ยวนี้ทะเบียนรถบางคัน ราคาเป็นล้านแพงกว่ารถใหญ่ๆ
มีความเชื่อเรื่องเลขสวยเลขแปดร่ำรวยมีเงินใช้
เอามีนะ
แต่ถ้ามีเลขเก้าก็จะรุ่งเรืองอนาคตฟูเฟืองก้าวหน้าไกล
วันนี้เราจะเล่าให้ฟังทะเบียนรถนั้นยังบอกประวัติได้
บอกได้เลยเหรอ
มีตัวอย่างละมาให้ดู เลขนี้บอกให้รู้ว่าเรียนถึงไหน
อ๋อ
ถึงไหนเรียนถึงไหน
คันนี้ป.6 คันนี้ม.3 ไม่ต้องถามเราก็รู้ได้
แต่ว่าคันนี้เพิ่งเป็นบัณฑิตก็รถเขาติดและทะเบียนบอกไว้
บัณฑิตใหม่ด้วย
จบแล้ว 2556
จบแล้ว
บอกไว้บอกไว้ รถบางคันรักบ้านเกิดบอกถิ่นกำเนิดว่าเป็นคนที่ไหน
ไหนล่ะ ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนี่ไง
คนอีสานแน่นอน คนนี้
ไอ้เลขเมื่อตะกี้ก็ใช้ ร้อยเอ็ดเหมือนกันแต่ไม่ธรรมดา บอกว่าเป็นนักการเมืองใหญ่
คันนี้ของทหารยศร้อยโท คันนี้ของทหารยศร้อยโท นี่คนใหญ่โตกระทรวงมหาดไทย
ไหนอ่ะ
มท.1
โอ้
ข้าวหนึ่งจานไม่พอขอเบิ้ลกินเยอะเหลือเกินขอเบิ้ลทุกทีไป
โอ้ สองคันนี้เป็นรถโฆษณา เขาขายพิซซ่าเขียนเบอร์ไว้ นี่
1112เป็นนักร้องแน่นอนรถคันนี้ก็ดูป้ายสิดังพันกรเห็นไหม
เจ้าของรถคันนี้ชื่ออรพันธ์ประกาศชื่อกันละให้รู้ไว้
ไหนอ่ะ
โอ้ อรพันธ์โอ้ เจ้าของรถคันนี้เจ้าชู้ นี่
ทำไมรู้ไง
เจ้าของรถคันนี้เขาเจ้าชู้ประกาศให้รู้ครบสองหลายใจ
ทีละสองคน หลายใจหลายใจเจอรถคันนี้ให้หลีกทางเขาหน่อยเขาจะรีบไปปล่อยอันไม่ไหว
ฝนจะตกฟ้าจะผ่าอะไรห้ามมันไม่ได้
ถ้าขับรถตดจะแตกห้ามไม่ได้หรอกโบราณเขาว่าไว้
เจอรถคันนี้ควรหลีกกว่าคันนั้น ห้ามมีเรื่องกันชีวิตอาจหาไม่เขาพก357ปืนติดตัว ถ้ากลัวหลีกให้ไกล
พก357เลยหลีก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 ควรหลีกให้ไกล
นี่เจ้าของสำนักเขาขับมาเองให้เลขไว้ทงเพลงอาจรวยก็ได้
ข้างบนข้างบน57
โอ้โหนี่มั่นใจมากเลยนะ บน57น่าน
น่าน
เอ้ย
เอ้ย ถ้าคงภูมิใจ อวดสักนิด ถ้าคงภูมิใจก็เลยอวดสักนิด ถ้าใส่ไม่มิดชิด จะเป็นอย่างนี้ได้
อ๋อ
นมหก
เลยด้วยนมหกเลยด้วย
นมหกเลย
ทะเบียนรถนี่บอกได้หมด
คันนี้เกิดเหตุเราไม่ค่อยจะดี
ทำไม
ใครพบช่วยทีให้ทำตามป้าย
อะไรอ่ะ
อ๋อ
กด191
เอ้ย รถคนอื่นฉันไม่สนนี่ทะเบียนรถคนอื่นฉันไม่สนทะเบียนรถแกสองคนเลขอะไร
อ๋อ อยากรู้ว่าเลขอะไรของฉันทะเบียนพวง555
โอ้ย5 5โอ้ยนี่จะหาไปถึงไหน
ของฉันทะเบียนและพวง555บอกให้รู้ว่าเราเป็นตลกไง
ตลกก็ตลกไง ฉันนอง101ภูมิลำเนา จะนงฉันนงร้อยเอ็ด
แม่นมร้อยเอ็ด และที่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อยู่โพนทองไง โพนทองโพนทองไงนี่ทะเบียนรถนะนงแล้วรถนายงนะทะเบียนอะไร
ทะเบียนรถฉันไม่มีซื้อรถแต่ละทีเมียเป็นคนใช้ เลยมีทะเบียนสื่อถึงเมียเขาเขียนอย่างเงี้ยแกคิดว่าไง
อ๋อทะเบียนละแกสื่อถึงเมีย
เขาเขียนอย่างเงี้ยแกคิดว่าไง
อ๋อมีเมียสวยก็เสียพัน จะเป็นอย่างนั้นหรือไง
เอชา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 
อะไร พ่อเผลออ๋อถ้าไม่ มีเมียสวยทีก็เสียพันเสียพันถ้าเสีย1,200แสดงว่าให้ทิปใช่ไหม
อ๋อเป็นคนดี
ก็เป็นคนดี
ให้ทิปเมียด้วยน่ารักอ้าว
แล้ว
รู้แล้ว
อะไรทิปอะไรกันนะ
ไม่รู้
แต่มันเป็นเรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงคนไทยเนี่ย
ครับ
จะชอบเลขมงคลกับ
เอา
ใช
ชีวิต
เลขอัก่ษร
อย่าว่าแต่เลขทะเบียนเลย
ครับ
สีเหมือนกัน
สี
สีคือ
สีต้องถูกโฉลกขับรถ
เหรอ
บางคนไปซื้อรถแต่เลือกสีไม่ได้อยากได้ สีเนี้ยแต่มาซื้อมาเป็นสีนี้ก็เขียนติดท้ายรถ
ก็ต้องเขียน
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์รถ
เขียน
รถคัน
สีแดงก็มาเขียนว่ารถคันนี้สีชมพูนะ สีเขียวนะรถนพวงเนี่ยเขียนน่ารักรถเขาอะ
เขียนว่า
เขียนว่า
รถเขาสีขาวไหมเขาไม่ชอบเขียนท้ายรถเลยรถนี้สีธัญญา
ต้องไปรักษาด่วนแล้วล่ะ
นี่คือเรื่องราวของทะเบียนรถ
เลขทะเบียนเขา
นะฮะ
ประมูลกันด้วยนะ
จะอะไรก็แล้วแต่สิ่งสำคัญคือขับอย่างระวัง
ใช่อย่ามีสติ
ขับให้อยู่ มีสติก่อนสตาร์ท
นั่นเลยมีสติก่อนสตาร์ทจะไม่พลาดพลั้ง
นะฮะ เมาไม่ขับ
เมาไม่ขับแล้วกลับยังไง
นะฮะดื่มก็ไม่ขับ กลับแท็กซี่
ขับรถอย่าใจร้อนเอื้ออาทรเพื่อนร่วมทาง
นั่น
เอาสัปดาห์หน้าครับคุณพระช่วยสามน้าจะมาช่อยเรื่องอะไรติดตามครับสัปดาห์นี้คุณพระช่วยสวัสดีครับ
อ่ะสนุกสนาน ครับ สวัสดีครับ